โอ้ย Morning ค่ะ ใครมาสายครูเอเหรอ คุณครูมาสายเหรอ คนแสนแสนล้านสวัสดีครับ โอ้โห โชว์ของดี โชว์ปืนสั้น M16 เขาเรียกว่าอะไรอะปืนสั้นเขาเรียกอะไร <laughs> สักอย่าง อาศัยก็ขยันมัดพ่อไว้หลักจังเลย ใส่กินแหละโยนยาใส่พ่อ อยากทักกันเหงา อยากคุยด้วย <laughs> พ่อตาเขียวแล้วนะ พ่อไม่ได้เขียวแค่เสื้อนะตาก็เขียวแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวทำหน้าทะเลน น้องหลึกหลวงเนี่ย น้องหลึกหลวงเนี่ย ทำท่าทางเป็นมิตรซะด้วย <laughs> กล้วยก็ยังดิบอยู่ กะ โอ้ยโอ้ย
วางไว้แล้ว
วันนี้มาอยู่ปังบุญ เจเจโอ้โหก่อนจะเอากล้วยให้เด็กๆคงต้องให้เจเจก่อนนะคะ นะคะนะคะ อุ้ยมีอันนี้ เอาไปเลยค่ะหนึ่งหวี กรุงกริงกริงกริง
ขอจะได้
ขอ
ขอได้เหรอ ขอได้เนี่ยดีดีขอดีดี ขอดี
แผ่ แผ่ ทางนี้ก็ขอ ทางนี้ก็ขอ พี่ร้านขอยังไง นั่งเดาะนั่งลงได้ก่อน เราไม่ใช่พ่ออย่ามาพูดให้นั่งอ่ะทางนั้นยกขาลอยแล้วค่ะโอ้โหโอ้โห <laughs> เดี๋ยว มีหลักทิพย์ด้วยเหรอมีหลักแก้วด้วยเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวผมจะทำเอง
ขอไม่ให้ดีกว่าเผื่อจะมีท่าอื่นมาอีก <laughs> เผื่อจะมีท่าพิสดารอื่นโผล่มาอีก ไม่มีอ่ะมีแต่จ้องอย่างเดียว ขอ คมแสนขอ ขอเก่ง ขอเก่ง อภิราน2ลูกสุดท้ายขอบคุณครับ แอด มืดมาก ลูกสุดท้าย ขอบคุณครับ
นี่งดอาบน้ำจ้างเอ้ อีกา
ได้กะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำทาง
ทำทางวันนี้ทางที่พังยังซ่อมไม่เสร็จและจะซ่อมต่อในวันนี้งด
ใช่ นิ้ว
อาบน้ำช้างในรอบการแสดงช่วงเช้านี้อ้าว มีโปรแกรมนะ
เกมเขายกเลิก
เอาค่ะ
นั่นนะคือโยนขอ
เดี๋ยวเธอโยนอะไรให้ฉันคะโอ้โหต๊อด ไอ้ต๊อด
โยนขี้ยามาใส่
ไอ้ต๊อด <laughs> เดี๋ยวเตอะไอ้ต๊อดเดี๋ยวกันนะโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเธอต๊อดอะไปแล้วพอแล้วไปหาตุ้ยดีกว่าเบื่อต๊อด ต๊อดชอบโยนหญ้า ไฮคนสวย <laughs> ขอเป็นไหม ทางนี้ขอเป็นไหม แสนไซนะคะไม่มาอีกแล้วนะคะ <laughs> ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยเสียงเราไม่ได้นะต้องแอดสาวตุ้ยนุ้ยก็ไม่ได้อีก <laughs> มันไม่ใช่ <laughs> เออไม่ให้ขนมแล้วเมิน ไม่ให้ก็ไม่งอนะคะ เมินใส่ ลูกข่างมานะคะวันนี้ลูกข่าง สาวหล่อมา ฮะว่าไงลูกข่าง <laughs> คุณป้าเล่นลม ลมพัด